สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำผัดคะน้านะคะ ใส่ไข่ Hello everybody, I'm cooking stir fry cabbage with egg. So what we have is oil, yeah. ตั้งกระทะแล้วนะคะ Oil, cabbage is already clean and chopped, Knorr powder แล้วก็ soy sauce, soy sauce แล้วก็ไข่ egg นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกัน เดี๋ยวรอกระทะร้อนนะคะ กระทะร้อนๆเลยทำครั้งนี้จะทำแปลกใหม่นะคะ ต้องตีใส่ไข่ไปเลยนะคะ ตีใส่ไข่ไปก่อน น่าจะร้อนแล้วนะคะ ผัดให้ทั่ว ใส่หอยนางรม แล้วใส่ผักลงไป ทำทานเองนะคะ ทำกินเองเลย ทำกินเอง มีประโยชน์มากนะคะ ผัดกะหล่ำนะคะ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ Soy sauce พอประมาณนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำด้วย ปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่อง อันนี้ผงชูรสนะคะ ผงชูรส แล้วก็ใส่คนอร์ด้วย คนอร์นะคะ น้ำตาล น้ำตาล sugar ช้อนหนึ่ง คนให้เข้ากัน แบบนี้แบบกินได้นะคะ <laughs> ทานเองเลยนะคะ เดี๋ยวผัดนิดนึงนะคะ เราต้องการให้มันเป็นนิ่มๆเลยนะคะ ต้องใส่น้ำหน่อยหนึ่ง น้ำต้มไว้แล้วนะคะ อยากชอบน้ำ ซดน้ำ Add some water. Just wait. รอนะคะตอนนี้ รอให้เดือดไปเรื่อยๆ นะคะ ตอนเดือดก็จะรอเก็บของไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีเวลาน้อย วันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย Okay, sorry. เราต้องการให้เปื่อยๆ นะคะ ชอบเปื่อย ชอบผักเปื่อยๆ นิดนึง ขอชิมหน่อย อร่อย น่าจะสุกแล้วนะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้ว All done. All cooking. Thank you very much. ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.